สวัสดีจ้า พบกับพี่ใหม่นะคะ คลิปนี้นะคะ ก็มีของฟรีมาแจกกันอีกแล้วนะคะอ้า Robux หมด Robux หมดเหรอ ตั้งนี่เลย ร้านนารุช็อป ร้านเติมเกม Roblox อันดับต้นๆของเมืองไทย บริการเติม Robux ราคาสุดคุ้ม หรือบริการกดผลกด game pass ทำหมัดหาดาบและรับฟาร์ม map Blox Fruits หรืออยากได้ไก่ตันไปขิงไปเลือกกันเลย ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ นั่นก็คือของชิ้นนี้นั่นเองนะคะ มันเหมือนเอ่ออะไรอะทาโกยากิเลยนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ และของชิ้นนี้นะคะก็จะรับได้นะคะ จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้นะคะ อ่ากดรับกันเลย นี่นะคะได้รับแล้วนะคะ ตอนนี้ไอเทมอยู่ในอวตารของพี่แล้วนะคะ เดี๋ยวไปลองใส่กันดูนะคะ และนี่นะคะก็คือของฟรีนะคะที่เราได้รับมาเมื่อกี้นะทุกคนนี่นะคะ พี่ได้ถอดผมถอดหูฟังออกไปแล้วนะคะ นี่มีเอฟเฟกต์นะทุกคนดูดีๆนะ มีเอฟเฟกต์นะคะ เป็นฟันร้อนๆที่ออกมาจาก เออขอเรียกว่าทาโกยากิแล้วกันนะคะ พี่ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ของต่างประเทศนะคะ ก็นี่นะคะ นี่นี่ซูมใกล้แล้วนะ ใกล้มากเลยนะเนี่ย เป็นไง มีอันไหม้ด้วยนะ ก็รับกันแบบง่ายๆเลยนะคะ แค่คลิกก็รับได้เลยนะคะ รีบมารับก่อนที่มันจะหมดเขตนะคะ ใครดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ไปแล้วจ้า